สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอเจอกับผมธงชัยเบนซินเล็กนะครับ ก็ในคลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องการดัดแปลงเครื่องตัดหญ้านะครับ เพื่อใช้สำหรับ เอ่อ ดี ไอ วาย ทำเป็นเครื่องบินบังคับนะครับ ก็ตัวอย่างในวันนี้ผมยกตัวอย่างของเครื่องยนต์รุ่น สองหกศูนย์ นะครับ เป็นเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัวนี้ จะ modify ทำเอ่อเครื่องบินบังคับนะครับ มีท่านหนึ่งขอมานะครับ อยากรู้วิธีดัดแปลง หรือว่า ลดวิธีลดน้ำหนักเจ้าเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมจะพูดโดยรวมนะครับว่า เราต้อง เออ ตัดแต่งตรงไหนนะครับสำหรับเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ มันจะมีรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่น เจ็ดหกเจ็ดเอ่อจะเป็นเครื่องพ่นยานะครับไอตัวคอยจุดระเบิดนี่ครับ มันจะติดกับตัว แข็งนะครับ ตัวแข็งนะครับ มันจะมันเราสามารถถอดฝาตัวนี้ออกได้นะครับ แต่ตัวนี้ สองหกศูนย์ ตัวนี้ไม่สามารถถอดออกได้นะครับ ก็เลย ต้องใส่คืน ไอ้ที่เห็นเจาะเป็นรูเป็นรูคือ ก็พยายามลดน้ำหนักครับ ก็ลดได้ในระดับหนึ่งครับ ไม่ถือว่ามากนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาดูภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดเป็นตอนแล้วกันนะครับ ตั้งแต่ชุดลานสตาร์ทมา มายันตัวไอ้พวกท่อนะครับ ตัวแข้งแล้วก็จานไฟ แล้วก็ตัวไอ้ ไอ้ ฝาครอบตัวนี้ครับ รวมถึงคอยสตาร์ทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไล่ไปทีละตอนนะครับ ก็สำหรับท่านไหนที่จะใช้เป็นลานสตาร์ทดึงสตาร์ทนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องดัดแปลงตัดแต่งอะไรนะครับ ส่วนฝั่งนี้ไม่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 ต้องดัดแปลงอะไร ก็คือใช้ลานสตาร์ทมันได้ปกตินะครับ ส่วนเรื่องการที่ว่าเราจะไปยึดกับหัวเครื่องบินนะครับ สมมุติตัวนี้ไอตัวนี้เป็นตัวลำนะครับ เอาเอาอันใหม่ดีกว่า <laughs> เดี๋ยว อ้าว สมมุติว่าตัวไอ นี่คือตัวลำเครื่องบินนะครับ ก็คือเราจะยึดกับหัวเครื่องบินเลยนะครับ ส่วนที่เป็นหัวนะครับ เราจะเราจะต่อบูชนะครับ บูช ตัวตัวนี้มีน็อตทั้งหมดสี่สี่รู หนึ่งสองสามสี่นะครับ เราก็ทำเป็นบูชขึ้นมาให้มันเสมอกับไอตัว นี่ครับ ฝาครอบลานสตาร์ทนี่ครับ แล้วก็เปลี่ยนน็อตให้มันยาวขึ้นนะครับ แล้วเราก็ร้อยน็อตจากฝั่งใน ที่เป็นเหล็กนะครับ หรือว่าจะเป็นไม้ก็ได้ก็แล้วแต่เครื่องบินเรานะครับ แล้วเราแล้วเราก็เอามาประกบแล้วก็ขัน ขันน็อตทั้งสี่ตัวให้แน่นนะครับ ตัวนี้คือฝั่งลานสตาร์ทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวคาร์บูเรเตอร์ ตัวนี้เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องดัดแปลงอะไร ส่วนตัวไอ้ครอบนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ที่เป็นนะครับไอ้ที่เป็นพลาสติกแดงๆนะครับ มันครอบอยู่แบบนี้ เราถอดออกเลยครับ ไม่ได้ใช้ ตัวนี้ถอดออกนะครับ แล้วถัดจากคาร์บูเรเตอร์ครับ มาฝั่งท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียมันก็มันมีหลายแบบครับ จะเป็นแบบเดิมก็ได้นะครับนี่ อันนี้แบบเดิมคือปลายท่อมันมันจะรูเล็ก เราขยายให้มันใหญ่ขึ้น เฉยๆก็ได้ครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมาก อีกแบบหนึ่งก็คือทำทำท่อนะครับทำท่อให้มันแบบโค้งลงมาเฉยๆก็ได้ครับ ก็คือเอาเอาไอ้ปากไอ้ปากท่อนะครับ คอท่อนะครับ ที่เป็นแผ่นเหล็กตัวเดิม แล้วเอาเหล็กเหล็กแป๊บเชื่อมทำเป็นท่อออกมาเฉยๆก็ได้ครับ ตัวนี้มันจะมีผลกับเครื่องยนต์ไหมมันมันแทบจะไม่มีเลยนะครับ แต่ผลผลดีของมันคือรอบมันมาไวครับ แล้วก็กำลังรู้สึกว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของท่อนะครับถัดออกจากตัวนี้นะครับ มาชุดจานไฟ ตัวนี้ครับ ตัวนี้มันเดี๋ยวนะครับ มันจะมีหลายท่านที่ทำไม่เหมือนกันนะครับ มันก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ถ้าเราลดน้ำหนักได้เยอะมันก็ดีไป ถ้าไม่ลดมันก็ไม่ไม่หนักมากนะครับ แทบแทบจะไม่ถึงครึ่งกิโลสักครู่นะครับ นี่ครับสองหกศูนย์เครื่องยนต์สองหกศูนย์เครื่องตัดหญ้ารุ่นนี้ครับ นี่ ที่ที่ผมไม่ชอบอย่างเดียวเลย ก็คือ เห็นไหมครับคอยไฟมันจะติดอยู่กับฝาครอบนะครับ ส่วนไอ้เจ็ดหกเจ็ดบางตัวนะครับ ที่เป็นเครื่องพ่นยา ไอ้คอยไฟตัวนี้ครับคอยหัวเทียน มันจะติดกับตัวตัวเสื้อของเราเลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าตัวนี้ตัวนี้ที่เป็นฐานฐานยึดของมันนะครับ ที่ที่ติดกับตัวแข้งก็เลยไม่สามารถที่จะดัดแปลงอะไรได้มากมาย <coughs> ถ้าเราไปดัดแปลงหรือว่าตัดแต่งมันก็จะทำให้ตัวตัวนี้เอ่อเวลามาประกบแล้วมันรู้สึกว่ามันจะไม่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ก็เลยเจาะได้นิดๆหน่อยๆครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เจาะได้นิดๆหน่อยๆก็ตัวนี้ก็เกือบจะเหมือนเดิมนะครับ มีแค่เจาะรูนะครับ เพราะว่าคอยไฟมันติดกับฝาครอบตรงนี้นะครับ ก็เลยได้แค่เจาะนะครับ ประมาณนี้ ส่วนที่จะลดน้ำหนักได้มากที่สุดนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับไอ้ล้อแม่เหล็กครับ จานไฟนี่ครับ มันจะมีแบบหนึ่งนะครับ แบบหนึ่งก็คืออ่าบางท่านเดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง ออกได้บ่ล่ะ เครื่องนี้ บินชนต้นไม้นะครับ เครื่องยนต์ไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนออกเลย สนใจก็ ทักมาครับ เดี๋ยวขายให้ ไปเปลี่ยนเสื้อก็ work แล้วครับ เครื่องไอไอองค์ประกอบต่างๆยังโอเคนะครับ แต่คือตัวเสื้อมันไม่ work ครับกำลังตก นี่ครับ ตัวนี้คือยังไม่ดัดแปลงนะครับ ตัวนี้ยังไม่ดัดแปลง ส่วนตัวนี้คือดัดแปลงแล้วนะครับ ก็มันเป็นการลดน้ำหนักนะครับ ถามว่าลดได้เยอะไหมก็ก็ไม่เท่าไหร่ครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะเยอะนะ ส่วน ไอตัวคีบใบพัดนี่ครับ บางท่านบางท่านเขาจะไม่ทำเหมือนเหมือนผมนะ เขาใช้กลึงหรือว่าใช้ลูกหนูนะครับ ตัด ตัด ตัดก็คือตัดเฉพาะส่วนนี้ครับ ไอตัวที่มันล้ำออกมาเนี่ยครับ นี่ครับ ตัดให้ตัดให้เสมอกับตัว แม่เหล็กนี่ครับ นี่ครับ ตัดยาวรอบคือรอบตัวเลยครับ รอบตัวเลย ก็แค่นี้ครับ บางท่านนะ เพราะว่ามันมีแบบ คล้ายๆว่ามันจะไม่ไม่สมดุลกันนะครับ มันจะเกิดการสั่นของเครื่องนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะ ถ้าถ้าทำแบบนี้ก็ต้องทำใจนะครับ ร้อยทั้งร้อยนะครับ ผมคิดว่ามัน งานเหลามือเนาะอันนี้คือเหลามือเอาใช้ลูกหนูปาดเอา มันคงไม่เสถียรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องมีอาการสั่นบ้าง แต่กรณีแบบนี้ แค่ตัดใบพัดส่วนที่มันโผล่ขึ้นมานะครับ เกินออกมาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันจะเสถียรดีกว่ากันนะครับ คือทำให้เครื่องเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลดน้ำหนักหนักได้มากกว่าเพื่อน ส่วนอื่นๆนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากมายครับ สำหรับการดัดแปลงเครื่อง ตัดหญ้า สองหกศูนย์ เพื่อใช้ในงาน อาร์ ซี นะครับสำหรับทำเครื่องบินบังคับ นะครับ นี่ครับจะประมาณนี้ นะครับ ส่วนฝาครอบจะก็จะครอบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวยึดใบพัดแล้วกันนะครับ เป็นตัวยึดใบพัด ก็ มันมันมันแล้วแต่ค่ายนะครับ บางบางท่านก็จะทำ อีกแบบหนึ่งแต่ผมจะพูดในแบบ ที่ผมทำนะครับ เดี๋ยวจะเขียนให้ดูเลยนะครับ แล้วกันนะครับว่ามัน มันยืดแบบไหน ส่วนตัวผมแล้วที่ผมทำตัวยึดใบพัดนะครับ มัน เอ่อผมต้องอาศัยโรงกลึงนะครับ เดี๋ยวผมจะวาดออกมาก่อน อาศัยโรงกลึงเพื่อ เพื่อที่จะ กลึงงานที่เราออกแบบมา ให้เขาทำให้ สักครู่นะครับ <laughs> ไม่รู้จะเข้าใจไหม อันนี้คือดูด้านข้างนะครับ <laughs> สังเกตดูมันจะเป็นเหล็ก เป็นตัวนี้มันมันจะเราเราจะใช้เป็นเหล็กหรือว่าอลูมิเนียมก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วใช้เป็นเหล็กนะครับ เพราะว่าอลูมิเนียมราคาก็จะสูงกว่าเหล็ก กึ่ง งานกึ่งก็เราก็กึ่งเป็นเกลียวข้างในจะเป็นเกลียวนะครับ ตัวนี้คือเกลียวนะครับ เกลียวเบอร์เดียวกันนะครับ เกลียวเดียวกันกับไอตัวเกลียวของแกนข้อเหวี่ยงนะครับ คือเวลาเราใช้งาน สมมุติเราใส่จานไฟใช่ไหมครับล้อแม่เหล็ก แล้วเราก็เอาตัวนี้ครับเนี่ย ตัวที่เรากลึงมาเนี่ย ฝั่งนี้ก็คือยึดกับใบพัดครับนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นเกลียวไอ้น็อตตัวผู้เบอร์สิบสองนะครับ ขันยึดเอาใบพัดใส่ประมาณนี้นี่นี่ครับ ใบพัดจะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้ก็จะขันยึด ส่วนเกลียวฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเกลียวตัวเดียวกันนะครับ กับไอ้น็อตเบอร์สิบสามนะครับ มันก็เป็นเกลียวเบอร์สิบสองนะครับ เกลียวเดียวกันนะครับ ก็คือมันเกลียวเบอร์สิบสองตลอดเลยครับนี่ทะลุเลย ก็คือเอาตัวนี้นะครับ มาขันยึดแทนน็อตตัวเดิมมันนะครับถอดน็อตตัวเดิมออก แล้วก็เอาตัวนี้ขันยึดขันยึดเข้าไปเลยครับ เราก็ทำเป็นบ่าสำหรับใส่ประแจ ให้มันขันเข้าเข้าได้ครับ ให้มันขันยึดเข้ามาได้ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องความยาวก็ก็ประมาณของผมจะอยู่ประมาณนี้ครับนี่คือเวลาขันยึดเข้าไปแล้วไอ้ตัวตัวด้านหน้ามันนี่ครับ มันจะไม่มาสัมผัสตัวนี้ เพราะว่าถ้ามันมามันมาสัมผัสกับตัวนี้ มันก็จะเหมือนมันค้ำค้ำยันนะครับ เราก็วัดเราก็กะเอาก็ได้ครับ เอาวัดไม่กะแล้วครับ วัดดูว่าเวลาเราประกบ มันก็ประมาณนี้ครับ เสมอเสมอตัวนี้นะครับ เสมอกับตัวนี้ เราก็ให้มันโผล่ขึ้นมาประมาณสักเอ่อประมาณสักสองสามเซนก็ได้ครับ ของผมก็อยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับสำหรับการดัดแปลงเครื่องยนต์ เครื่องตัดหญ้า สองหกศูนย์ ครับ เพื่อใช้ในงานเครื่องบินบังคับนะครับ มันมันก็ขึ้นแล้วแต่รุ่นอีกนะครับว่าว่ามันเป็นรุ่นไหนนะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับไอ้คอยไฟถ้ามันติดกับตัวเครื่อง เราก็จะสามารถถอดตัวนี้ออกได้เลยครับ ฝาครอบ แล้วก็ไอ้ตัวตัวฐานยึดมันเนี่ยครับ เราก็เฉือนออกได้เลย ตัดแต่งได้ตามสบายเลย มันน้ำหนักมันก็จะลดลดลงมาอีก ลดได้เยอะเลยทีเดียว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องยนต์ ประเภทนี้นะครับ ถ้าเราจะมาโมใส่เครื่องบิน หรือว่าสนใจ <laughs> เครื่องนี้ก็บอกมานะครับ เดี๋ยวผมปล่อยให้ถูกๆ ติดต่อเข้ามาแล้วกันครับ ถ้าอยากได้นะแต่ถ้ามีก็ ถ้ามีก็ ทำลองทำเอาครับ เครื่องใหม่ก็ไม่แพงครับพันพันกว่าบาทพันสองพันไอ้รุ่นสองพันกว่าน่าจะ ได้ทั้งไอ้ตัว อะไรอะแขนมันตัว แกนตัดทั้งแกนมันเลย ทั้งชุดเลย ทั้งเครื่องเลย ก็ขอบคุณนะครับที่สอบถามเข้ามา ก็ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็อธิบายได้ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็สื่อสารได้แค่นี้นะครับ ไม่ได้เรียนการ สอนมา <laughs> ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนช่องธงชัยเบนซินเล็กมานะครับ ก็สำหรับเครื่องบินเครื่องตัดหญ้าของผมก็ก็คงต้องรอสนามไปก่อนนะครับ ก็คงไวๆนี้ก็คงได้ได้ ได้ดูกันนะครับ เพราะว่า รู้สึกว่าจะจะเจอสนามแล้วนะครับ ฝีมือผมก็ไม่ไม่ได้ถนัดเรื่อง การบินเครื่องบินบังคับนะครับ ก็อาศัย ดูคลิปของคนนั้นทีคนนี้ทีแล้วก็มา ดัดแปลงต่อยอดเอานะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ